ครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม MR.B ในวิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนไปดู สี่ ความสามารถของสัตว์สุดมหัศจรรย์ สิ่งมีชีวิตหลากหลายชนิดบนโลกของเรานะฮะมีการดำรงชีวิตอย่างน่าทึ่งไม่น้อยเลยแหละเพราะพวกมันเนี่ยมีความสามารถพิเศษที่ธรรมชาติได้สร้างให้พวกมันได้อย่างน่าอัศจรรย์เลยทีเดียวเราไปดูกันเลยดีกว่านะฮะว่าจะจริงอย่างที่ผมพูดหรือเปล่า อันดับที่สี่นกฮัมมิงเบิร์ดว่ากันว่านกชนิดนี้นะครับเป็นนกที่ธรรมชาติได้ประทานพรสวรรค์ให้เกิดมาเป็นนกพิเศษเพราะมันมีลีลาการบินที่น่าตื่นตาตื่นใจที่สุดในโลกและด้วยความที่มันตัวเล็กน่ารักและปีกเล็กๆของมันเนี่ยสามารถกระพือได้เร็วถึง แปดสิบ ครั้งต่อวินาทีซึ่งทำให้มันสามารถลอยอยู่นิ่งกลางอากาศและบินถอยหลังก็ยังได้โดยที่อยู่อาศัยของมันเนี่ยมันจะชอบทำรังโดยใช้เปลือกไม้และหญ้าแห้งเป็นหลักนะครับซึ่งไข่ของมันมีขนาดเล็กกว่าเม็ดกาแฟซะอีกนะก็ถือว่าเป็นนกที่สวยงามและมีความสามารถที่กระพือปีกได้เร็วนั่นเอง อันดับที่สามแพะภูเขา และเจ้าแพะพวกนี้นะครับใครจะเชื่อล่ะครับว่ามันจะมีสุดยอด skill ติดตัวอย่างการปีนเขาแบบ extreme ท้ามฤตยูขั้นเทพแบบนี้ซึ่งเห็นแล้วเป็นภาพที่หวาดเสียวไส้สุดๆเลยนะครับและถ้าใครแปลกใจหรือสงสัยว่าไอ้แพะหน้ามึนพวกนี้มันปีนภูเขาได้อย่างไรในเมื่อมันไม่มีมือหรืออะไรเลยนี่หว่ามันมีแต่ขาทำไมมันปีนขึ้นไปได้งั้นเราไปทำความรู้จักกับพวกมันเลยดีกว่านะฮะ สำหรับแพะภูเขานะครับพบได้มากที่สุดในแถบอเมริกาเหนือไล่มาตั้งแต่เทือกเขาร็อกกี้ทางตอนเหนือของอเมริกาจนถึงทางที่ตะวันตกเฉียงใต้ของ阿拉สการวมไปถึงแนวเทือกเขาสูงในประเทศแถบยุโรปและถ้าใครไปเที่ยวแถวนั้นนะครับก็จะเจอพวกมันแน่นอนซึ่งสัตว์ชนิดนี้เนี่ยนับเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเพียงชนิดเดียวของโลกที่อาศัยอยู่บนความสูงระดับ สี่พัน เมตรเหนือน้ำทะเลและที่ตลกที่สุดก็คือมันสามารถไต่ผาได้ราวกับมีกาวแปะเท้าของมันไว้แบบนี้แหละครับส่วนเหตุผลว่าทำไมแพะพวกนี้ถึงทำเช่นนี้ได้นะครับนั่นก็เป็นเพราะว่ากีบเท้าของมันเนี่ยมีความหนาและสากมีร่องเท้าที่ออกแบบมาเพื่อการยึดเกาะโดยเฉพาะซึ่งกีบเท้าที่ใหญ่และแยกออกจะช่วยให้มันยึดตัวเกาะไว้กับหน้าผาได้เป็นอย่างดีแม้จะมีความลาดชันของภูเขามากกว่า หกสิบ องศาก็ตามมันก็ปีนขึ้นไปได้อย่างในภาพนี้นี่แหละครับส่วนอีกเหตุผลสำคัญเพื่อความปลอดภัยก็คือเพราะที่สูงชันขนาดนั้นศัตรูย่อมยากจะเข้าถึงแต่อย่างไรก็ตามนะครับบางครั้งเนี่ยมันก็ต้องเผชิญหน้ากับผู้ล่าตัวฉกาจอย่างนกอินทรีที่คอยจิกและใช้อุ้งเท้าลากให้มันร่วงลงจากหน้าผาสู่ลงเหวเบื้องล่างแล้วคอยไปตามจิกกินศพของมันทีหลังอ๋อผมลืมบอกไปนะครับว่านอกจากมันจะปีนภูเขาสูงได้แล้วเนี่ยมันยังปีนต้นไม้ปีนขึ้นไปอยู่บนยอดไม้ขึ้นไปกินยอดไม้อย่างที่เห็นแบบนี้มันก็ทำได้เหมือนกันนะฮะนี่ขนาดลิงยังอายเลยนะฮะ อันดับที่สอง กิ้งก่าบาซิลิส สำหรับกิ้งก่าบาซิลิสหรือกิ้งก่าพระเยซูตัวนี้นะครับเป็นสัตว์เลื้อยคลานประเภทกิ้งก่าสกุลหนึ่งโดยลักษณะทั่วไปของพวกมันก็คือมีเกล็ดสีเขียวขาวและดำมีครีบบนหลังขนาดใหญ่เหมือนปลาและสำหรับตัวผู้นะครับจะมีหงอนขนาดใหญ่แลดูเด่นโดยมีความยาวเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ เซนติเมตรซึ่งนิสัยของพวกมันนะฮะจะอาศัยและหากินบนพื้นดินใกล้กับริมแม่น้ำและจะปีนขึ้นต้นไม้เพื่อหลบเลี่ยงศัตรูแต่สิ่งที่น่าทึ่งไปกว่านั้นนะครับมันมีความสามารถพิเศษฮะซึ่งความสามารถที่ว่าก็คือมันมีความไวมากจนสามารถวิ่งบนน้ำได้แบบนี้นี่แหละครับโดยวิธีการก็คือใช้ขาคู่หลังเป็นตัวขับเคลื่อนและจังหวะเปลี่ยนก้าวของมันเนี่ยใช้เวลาเพียง ศูนย์จุดศูนย์ห้าศูนย์ วินาทีเท่านั้นซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่ามันเป็นการออกตัวและเคลื่อนที่ได้รวดเร็วจริงๆจนสามารถวิ่งบนน้ำได้และจากการคำนวณแล้วนะครับพบว่ากิ้งก่าบาซิลิสเนี่ยสามารถเคลื่อนที่บนผิวน้ำได้ถึง ห้าก้าวภายในเวลาเพียง ศูนย์จุดสองห้า วินาทีเท่านั้นอันเป็นความเร็วสูงที่ต้องใช้กล้องถ่ายวิญญาณถ่ายนะครับถึงจะติดออกมาเป็นแบบนี้ผมนี่ก็พูดเวอร์เกินไปเนาะ อันดับที่หนึ่งปลาบินใช่แล้วครับนอกจากนกที่บินบนฟ้าได้แล้วในโลกของเราเนี่ยยังมีปลาที่บินได้ด้วยนะฮะซึ่งเจ้าปลาชนิดนี้เราเรียกมันว่าปลานกกระจอกซึ่งเจ้าปลาชนิดนี้นะครับจัดเป็นปลาทะเลขนาดเล็กมีความยาวเต็มที่ไม่เกิน สามสิบ เซนติเมตรเท่านั้นโดยจะพบการกระจายพันธุ์ในทะเลเขตร้อนและเขตอบอุ่นทั่วโลกและเป็นปลาที่มีลักษณะเด่นคือนิยมอยู่รวมกันเป็นฝูงและหากินบริเวณผิวน้ำมันมีความคล่องแคล่วว่องไวเมื่อพวกมันตกใจหรือหนีภัยเนี่ยพวกมันจะสามารถกระโดดได้ไกลเหมือนกับร่อนหรือเหินไปในอากาศได้อย่างกับนกเลยแหละครับซึ่งพวกมันเนี่ยอาจจะบินไปได้ไกลถึง สามสิบ เมตรเลยทีเดียวและนอกจากมันจะบินท่าธรรมดาได้แล้วมันยังบินท่าที่ไม่ธรรมดาก็คือมันสามารถบินไปแล้วกระโดดไปได้อีกด้วยแหละครับและถ้านึกภาพไม่ออกนะครับเดี๋ยวผมมีคลิปให้ดูไปดูกัน และทั้งหมดนี้ก็คือ สี่ ความสามารถของสัตว์ที่สุดมหัศจรรย์ คิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับ หรือถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ ส่วนวิดีโอหน้าจะเป็นอะไร อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามไว้นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจาก MR.B สำหรับวิดีโอนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ เช่นเคยนะครับสำหรับใครที่อยากแนะนำคลิปใหม่ๆเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เรื่องราวต่างๆนะฮะว่าอยากให้ผมเนี่ยทำเรื่องอะไร แสดงความคิดเห็นข้างล่างได้เลยนะครับ